สวัสดีครับ มาพบกับช่องหนุ่มภูพานพี่น้อง มาซิดเบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศพี่น้อง ครึ้มยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้อง นี่ครับ หม่องหาปลา ใส่เบ็ดปลาไหล เข้าท่าขนาดนี้ ว่าแล้วก็มาเอาอยู่นี่เป็นคุถังครับพี่น้อง ปลาไหล มื้อนี้มากับเพิ่นแล้ว เพิ่นไปใส่ก่อนแล้ว คนไทยนำกันละพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ย้อนแสงว่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า หมอกที่ปลายหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้คลอง เป็นคลองดินครับพี่น้อง นี่เรามองหากิน หนุ่มภูพานก็ได้ อยู่ใกล้ห้องเนี่ย โอ้ พากันจองขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ว่ากันตอนรถแมคโครมารื้อเนาะพี่น้องเนาะ แมคโครมารื้อออกเบิดเลยนี่ หญ้าขึ้นใหม่ครับพี่น้อง หม่องซี้แล้วครับ ใส่ปลาไหลเนาะ เป็นช่องเป็น มื้อนี้ก็สิมาซิดเบ็ดครับพี่น้อง ให้เพิ่นใส่ปลาไหล แต่ว่าหนุ่มภูพานสิซิดเบ็ด สิมีปลาบ่มื้อนี้ เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง บรรยากาศ แดดส่องปลายหญ้า มีน้ำค้างจักหน้อย โอ้ คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปเว้ามาก็ได้ ลงไปท่งนาบ้านเฮาเนาะ ยามมื้อเช้า น้ำหมอกบ่ทันได้อันนั้น ยามมื้อเช้าลงไปเลาะยามเบ็ด โอ้ คักคัก นี่ครับ ลองใส่ปลาไหลครับ เขาไปหม่นใส่น้ำปลาครับ ปลาไหล นี่ปลาหญ้านี่ บรรยากาศได้การอยู่พี่น้อง แต่ว่าสายมันคือสิแดดแท้ๆ มื้อนี้ แดดกำลังขึ้น แต่เว้นขึ้นแจ่มๆ แล้วพี่น้อง โอ้ พากันจองพี่น้อง วันนั้นมาเบี้ยน้อยๆ อยู่ บัดนี้แก่เบิดแล้ว สิหาเก็บเอาดอกผักกันจองอยู่พี่น้องมื้อนี้ อู้ ปลาบ่อนนะ นี่แหละ สิลองซิดนี่ละเบิ่งพี่น้อง นี่ หาหม่องตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีขาตั้งกล้อง เราก็สิหาตัวคีบเอา โอ้ บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นป่าไม้เบิดทั้งหมด เขียวอุดมสมบูรณ์พุ้น เห็นบ่ คนใส่เบ็ดพุ้น อัวอยู่ทางในน้ำพุ้น สิลองสิดเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องใส่เบ็ดปลาไหลก็เป็นสภาพแบบนี้แหละ ปลาไหลอยู่ ปู๊น ง่วงๆ เสื้อแดงๆ พุ้นพี่น้อง ในน้ำพุ้น เป็นไง โอ้ ปลา เอ้า ผู้ใดมาใส่ด่างไว้แล้วนี่ ปลาถืกด่างเพิ่นตัวนี่ โอ้ย ว่าสิมาใส่เบ็ด สิดเบ็ด ว่ามาใส่ด่างไว้แล้วตัวนี้ เอ้า บ่เป็นหยัง เดี๋ยวย่างไปใต้สะพานพุ้นเนาะ เพิ่นใส่ด่างแล้วพุ้นน่ะ ปลาถืกด่างเพิ่น พอได้ดิ้นนมน้ำนมน้ำอยู่ เอ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกช็อตให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ไปแต่งเบ็ดก่อนพี่น้อง เบ็ดบ่ทันได้แต่ง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานเด้อครับพี่น้อง สู้ๆ กันไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ